กราบสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนบอลเฮเอนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะครับตุลาคมเนาะก็ มาคุยหลังเกมกับเฮเอนะครับวันนี้ก็เมื่อคืนมีประเด็นหลายคู่นะก็ศึกในศึก ยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับเมื่อวานก็เป็นนัดที่ห้าของในหลายกลุ่มนะครับก็ สามารถที่จะหาตัวแทนได้แล้วนะว่าใครเข้าอันดับหนึ่งอันดับสองเนาะใครตกรอบตกชั้นไปเนาะ ไปที่คู่แรกดีกว่านะครับผมก็เป็นคู่ของอ่า เอสโรม่านะครับผมไปเยือนนะครับ เอช เจ เค Helsinki นะครับของฟินแลนด์นะเมื่อวานก็ โรม่าบุกไปชนะได้เฉยเลยนะครับ ก็ครึ่งแรกไม่มีอะไรกันนะไปครึ่งหลังสามเม็ดรวดนะอับราฮัมยิงให้ ให้โรม่านำก่อนนะครับ เฮเตมัชนะครับยิงให้ เอช เค นำไปเสมอนะครับแล้วก็อ่าโฮโคเน่นะครับผมยิงให้โอโกให้โรม่าชนะไปนะคู่นี้ก็ โรม่าก็ เข้าก็เป็นหลักตอนนี้อยู่อันดับสองรองเรือไปติดนะนัดหน้าต้องไปอ่า ไอ้วัดกับเลสการ์ดนะครับว่าใครชนะนะใครชนะก็เข้ารอบไปเลยนะครับคู่นี้นะสำหรับโรม่ากับ อ่า เอช เค เฮลซิงกินะครับผม ไปคู่ที่สองนะเมื่อวานก็ ที่จริงเมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นวันที่แฟนอาร์เซนอลได้เฮนะครับ แต่ก็อย่างว่าเนาะไปเจอ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับที่ฮอลแลนด์นะครับ เอาจริงๆนะเรื่องนี้มันมีดีจาวูนะครับจำได้ปีที่อ่า ปีสี่เก้าปีสองพันเก้าอะไรเงี้ยที่อาร์เซนอลมันไร้พ่ายอ่ะนะครับแล้วมันข้ามปีมานะครับ นัดที่สี่สิบเก้าเนี่ย เรามาแข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับแมนยูเนี่ยเจอรุดยิงไปนะครับทำให้สถิติอาร์เซนอลที่ไม่แพ้ใครมาเลยสี่สิบแปดนัดอะหมดสิ้นลงนะครับโดยแพ้แมนยูโดยนิสเตอรอยนะครับ แล้วเมื่อคืนเนี่ย ก็เหมือนฟ้าส่งนิสเตอรอยมาเพื่อเบรกนะครับนิสเตอรอยเนี่ยเป็นโค้ชของ พี เอส วี นะ เบรกอาร์เซนอลที่ไม่แพ้ใครชนะรวดเก้านัดอะเมื่อวานนิสเตอรอยอะ จัดการเบรกสถิติอาร์เซนอลนะโอ้โห เดจาวูจริงๆเลยนะครับก็นิสเตอรอยก็สามารถหยุด สถิติของอาร์เซนอลไม่ได้นะคู่นี้เข้ารอบไปทั้งคู่ครับอาร์เซนอลแล้วก็ พี เอส วี ไอเฟนนะครับผม ครับเมื่อวานก็ แมนยูก็แข่งนะครับเจอกับ เชลิฟนะครับโอ้โหทีมของมอนต้าอย่างเงี้ยทีมจากทีมมอนต้าคือใครวะ นะครับ นัดนี้ก็ ตอนแรกก็เข้าใจว่าน่าจะ rotation นะ แต่ไปมาเฮ้ยมันชุดใหญ่อีกแล้ว เดเกอาร์มาติเนส ดินเดเลฟทารามาเซีย ดาโล บูโน่ คาเซมิโล อิริเซน โรนัลโด กานาโช แอนโทนี เฮ้ยคืนนี้มันชุดใหญ่อ่ะ คือต้องถามต้องถามอ่าอิทันฮากว่าเฮ้ยไม่คิดจะ rotation เลยเหรอจะเอาจริงๆจังเหรอคือมันเข้ารอบอยู่แล้วแต่จะเข้าที่หนึ่งที่สองเดี๋ยวว่ากันไง นะครับ ตอนนี้แมนยูกับโซเซดัดเนี่ย อ่า แต้มเนี่ยห่างกันสามแต้ม นะครับโซเซดัดคือที่หนึ่งนะครับแมนยูคือที่สองตอนนี้คือแมนยูจะที่หนึ่งให้ได้เพื่อ เพื่อจะหนี หนีพวกที่ตกมาจากยูฟ่า บาซ่า ยูเวนตุสแอตมาดริดอะไรพวกนี้นะครับก็พยายามหนีอยู่นะครับเมื่อวานก็ได้ประตูจากดาโลนะแรชฟอร์ดแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนาทีที่แปดสิบเอ็ดนะครับเมื่อวานต้องบอกว่าฟอร์มคือฟอร์มมันมันมันเห็นกันชัดอยู่แล้วช่วงเนี้ยแมนยูอ่ะมัน มันมันเบรกไม่อยู่แล้วก็มาเจอทีมแบบจากมอนต้าเชอริฟเงี้ยมันสู้กันไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าแมนยูทำผลงานได้ดีแต่ว่าเฮียก็ยังคิดใจว่าเฮ้ย พี่พี่ rotation บ้างก็ดีแต่ตัวเจ็บมาทำไงเนี่ยส่งดาวรุ่งเข้าไปเยอะเมื่อวานมีการนาโชที่ลงนะครับตอนนั้นก็คือแบบเฮ้ย ฟานเดอเบกลงนาทีที่แปดสิบอ่ะคิดดูคือไม่คิดจะเอาแบบเด็กๆลงเลยได้ไงวะ นะ แล้วเมื่อวานมันมีดราม่านะครับดราม่าช็อตที่แอนโทนีมันไปหมุน ไปหมุนบอล นะครับช่วงครึ่งแรกนะครับไปหมุนบอลโชว์ได้บอลหมุนบอลโชว์นะที่ข้างสนามนะครับแต่มันไม่มีอะไรไงจังหวะนั้นน่ะ ก็คือแบบ คือแบบพอมาดูแบบ ท้ายเกมมีแต่คนด่าว่าเฮ้ยทำมันเหี้ยอะไรบ้าเปล่าสโคบอกไร้สาระถ้าเป็นสโคอยู่นั้นสโคโดนไปเตะขาแล้วคือแบบเฮียก็มองว่าเฮ้ย มันเป็นสีสันนะมันเป็นบราซิลความว่าเป็นนักเตะบราซิลปล่อยให้เขาโชว์ไป คือคนมาเล่นสนุกอ่ะเข้าใจไหม เทนฮากก็ไม่พอใจนะครับเปลี่ยนออกเลยอ่ะ คือมัน คือถ้าแบบ เคยคนเหี้ยไปหรือเปล่าอ่ะบอลมันนำบอลอะไรก็เรื่องของของเขาไง พอเข้าใจไหมเรื่องนี้มันมันทำกันได้ คือ โอเคมันเป็นการตักเตือนแต่แบบว่าเฮ้ย มันมันคือสไตล์ของนักเตะบราซิลเว้ยเห็นเนย์มาร์เล่นไหมเอ้ยเนย์มาร์มันก็เล่นดีคุณจะให้มันเล่นแบบ เหมือนบอลสไตล์อังกฤษทั่วไปเงี้ยเหรอทื่อๆเหรอแล้วคุณจะซื้อมันทำหาหอกอะไรอ่ะ ใช่ไหมเออปล่อยมันเล่นบ้างนะครับก็ ถือว่าเป็นบทเรียนของแอนโทนีไปนะอาจจะโดนด่าอะไรกันกระจุยก็ว่าไปแต่ว่ามันคือเด็กอยู่นะครับสามารถปรับตัวได้เนาะโอเคนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันช่วงบ่ายๆเดี๋ยวสัก อีกสัก บ่ายสองบ่ายสามเราไปเจอกันในอา ในของทีเด็ดเอนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะงั้นก็ฝากช่องนี้นะคุยกับเอหลังฟุตบอลจบนะจ๊ะสวัสดีครับ